ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามีภารกิจหนึ่งอย่างที่เราจะต้องไปทำก็คือ เราจะไปล้างรถค่ะ เพราะว่ารถเราไม่ได้ล้างมาแบบหลายวันมากแล้ว แล้วทีนี้ก็คือแป๊บนึงนะคะของไม่เจอคน หาของไม่เจออะเอ้าอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวบอกนะลืมจะต้องขึ้นไปเอา คือวันนี้เรามีภารกิจจะไปล้างรถกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเนี่ย อ๋อเจอแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วเพราะว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป เออกินข้าวเย็นกันอะไรอย่างนี้เนาะกับคุณแม่แล้วก็กับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็เออตอนนี้จะไปล้างรถล้างรถเสร็จแล้วก็ เออคุณพี่เนี่ย พี่ชายเราเขาบอกว่า เอ้ยเขาทำงานอยู่แบบเฮ้ยซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาส่งเขาสิแล้วก็เออเดี๋ยวจะไปแวะซื้อน้ำเสร็จแล้วก็ไปล้างรถแล้วก็จะกลับเข้าบ้านค่ะ ไปค่ะ มีแววจะได้เหนื่อยแหละเพราะว่าต้องเข็นรถทุกคนและตัวเราอ่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่เนี้ยเราจะเข็นยังไงก่อน แต่ก็ต้องทำถ้าไม่งั้นก็คือออกไม่ได้ ไปค่ะ แล้วดูนี่รถที่ต้องเข็นและนี่คือรถเราทำยังไงล่ะทีเนี้ย ก็เข็นกันไปเลยตาแตกค่ะ เข็นตาแตกไปเลยค่ะ โอ้โหทุกคนคือแบบ จะตุยอ่ะ แล้วรถคันใหญ่มากตอนนี้กำลังถอยรถนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่ออกถนนใหญ่ไม่เป็นอันตรายเนาะ ก็อัดคลิปได้ โอเคค่ะ เราก็จะไปถอยรถคืนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปขวางทางเข้าออกของคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวขอ ถอยรถแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคก็คือพร้อมแล้ว เดี๋ยวยังไงก็คือขอตัวขับรถก่อนนะคะ กะว่าเดี๋ยวจะไปร้านอ่าอเมซอนก่อนเนาะไปซื้อน้ำซื้อน้ำเสร็จแล้วเอาไปให้พี่เขาแล้วก็เดี๋ยวไปล้างรถกันหลังจากที่เอาน้ำไปให้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่อเมซอนแล้วนะคะ จะไปสั่งน้ำกันแล้วเนาะเอาแว่นออกก่อนดีกว่า เพราะว่าเกะกะนะคะ โอเคเราก็จะลงไปสั่งอเมซอนกันไปค่ะ ดับรถก่อน จอดก็คือแบบตรงเปล่าก็ไม่รู้ งงมาก <laughs> เร็วไหมทุกคนเราใช้เวลาแบบ อืม ทุกคนน่าจะตอบเราไม่ได้อยู่แล้วแหละ <laughs> ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ไปค่ะ เดี๋ยวลงไปสั่งอเมซอนกันนะคะ นี่นะคะก็คืออเมซอนที่เราจะเข้าไปสั่ง ค่ะ เราก็คือสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมารอคิวค่ะ สั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอกัน แล้วก็เดี๋ยวจะโทรไปถามพี่เขาว่าพี่เขาส่งงานอยู่ตรงซอยไหนแล้ว เราจะได้เอา อเมซอนไปให้เขากันค่ะ เสร็จแล้วก็คือต้องไปล้างรถต่อนะจ๊ะ เออทำไมหน้ามันดูตาแดงๆ เออ ไม่เป็นไรหรอกสวย ภารกิจของเราก็คือเอาน้ำไปส่งค่ะ ขึ้นรถแป๊บ ก็คือวันนี้แดดแบบไม่ค่อยแรงนะ แบบรู้สึกว่า เอ้ยมันก็ พอแบบที่จะอยู่ข้างนอกได้อะไรอย่างนี้เนาะ เออเดี๋ยวหาที่วางน้ำแป๊บ เดี๋ยวเราจะรีบเอาน้ำไปให้พี่เขาแล้วก็เดี๋ยวต้องไปล้างรถต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งจะช้าไปกว่านี้เนาะ โอเค ไปค่ะ ขอตัวขับรถก่อน เราก็ทำภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำไปส่งให้พี่เขา เดี๋ยวต่อไปเราก็คือจะกำลังขับรถไปล้างรถนะคะ เออ เป็นที่ล้างรถแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ย แบบไม่ได้ล้างรถนาน สาเหตุที่ไม่ได้ล้างรถนานก็คือ เราอะ ไม่อยากเอารถออกจากที่จอด เพราะว่าเวลาออกจากที่จอดใช่ไหม มันก็จะไม่มีที่แบบกันแดด กันฝุ่น กันแบบใบไม้กันอะไรเงี้ย มันมีหลังคาไงทุกคน เออ เราก็เลยแบบไม่อยากเอาออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเปลี่ยนที่ทำงานแล้วไม่ได้ใช้รถบ่อยใช่ไหม มันก็ไม่ได้ขับทุกวันอะไรเงี้ย ก็มันก็จะไม่มีที่จอด เพราะส่วนมากเขาก็จะจอดกันแบบเป็นอาทิตย์กว่าเขาจะ ขยับออกอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแบบข้างนอกใช่ไหมตอนเย็น เราก็เลยต้องเอารถแบบ ไปล้างได้แล้วแหละอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวอันตราย อ่าสาขาปั๊มเชลประชาอุทิศนะคะเผื่อใครแบบว่าอยู่แถวแถวนี้เราจะแวะมาอะไรเงี้ยเออเราว่ามันก็ล้างสะอาดนะคะนี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูราคานะคะไม่รู้จะถ่ายเห็นไหม นี่นะคะก็คืออัตราค่าบริการนะคะล้างสีแว็กล้างโฟมอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเขามีแบบเขาสามารถเคลือบกระจกให้เราได้ด้วยนี่นะคะกระจกนี้เห็นป่ะทุกคนดูฝุ่นตรงกระจกนี้ข้างนอก นี่เราว่าราคาก็ไม่แรงนะเป็น J Wash นะคะเป็นที่ล้างรถอัตโนมัติ ก็คือที่เราล้างนะคะจะเป็นล้างสีดูดฝุ่นนะคะเป็นแบบแว็กโฟม เนาะเขาบอกว่าโฟมสะอาดกว่า เราก็ จะลองเชื่อเขาดูนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสะอาดไหมแต่ว่าล้างห้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะทุกที่แบบ พี่เขาบอกเรามาให้เรามาล้างแต่ว่าไม่เป็นไรล้างแค่นี้ก็ได้ เพื่อรถที่สะอาดของเรานะคะ วันนี้ก็คิวไม่ค่อยเยอะเนาะเราเป็นคันที่สามนะคะตอนนี้คันแรกกำลังอยู่ในที่ล้างแล้วก็มีคันข้างหน้าเราที่กำลังแบบฉีดอะไรอย่างเงี้ยฉีดล้าง อยู่แล้วก็ของเรา จะเป็น คันที่สามคิดว่าใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะเริ่มทำนะทุกคนไม่เอารอนะเออ แกนี่คือเขาก็คือล้างทำความสะอาดให้เราก่อนนะคะ เราก็คือล้างล้างแว็กใช่ไหมโฟมแล้วก็เคลือบกระจกด้วย พอเขาฉีดรถให้เราเสร็จใช่ไหมทุกคนเขาก็จะมีการแบบ เขาเรียกอะไรเอาไม่รู้โฟมหรอหรือน้ำยาอะไรเงี้ยมาล้างให้เราอีกทีนึงก่อนที่จะไปเข้าเครื่องข้างในตรงนี้ที่มันเป็นล้างอัตโนมัตินะคะ เริ่มล้างแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือเครื่องอัตโนมัติมันก็จะหน้าตาประมาณนี้อุ้ยเนี่ยทุกคนแล้วดูนะแบบมันสะบัดแรงมาก อือหือ อือหือทุกคน แบบมันสั่นสะเทือนมากมันก็จะล้างไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ดูดิกล้องตกใจอะ คันก่อนหน้าเราคือเสร็จแล้ว ไวมากนี่ค่ะมันก็จะเป็นโฟมอย่างเงี้ยรอบคันเลยแล้วมันก็จะไล่ล้างจากข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังมาข้างหน้าเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือกำลังแบบไล่กลับมาแล้ว ก็จะประมาณอย่างเงี้ยทุกคนเออ ก็เดี๋ยวจะมารอดูนะคะว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสะอาดแค่ไหนเออไปค่ะ เอาจริงๆต้องบอกว่าอ่าที่เนี่ยเราอ่ะเคยมาล้างแล้วหลายรอบประมาณ สามสี่ รอบได้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ถ้าเป็นที่อื่นจะบ่อยกว่านี้ เพราะว่ามันอยู่คนละโซนกับที่เราอยู่เนาะ เออ แล้วมันอยู่ในปั๊มอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเราชอบไปล้างรถตอนกลางคืนไง แล้วมันก็จะปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปล้างแบบที่รถแถวบ้านเอาล้างให้มันแบบสบายใจอะไรเงี้ยทุกคนเออ แต่ว่าที่นี่ก็คือดี เราก็แบบมาแถวนี้พอดีไง แบบพี่เขาทำงานแถวนี้เราก็เลยเออเลยมาล้างรถเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวพอล้างตรงนี้เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะไปแบบขั้นตอนดูดฝุ่น เราก็จะต้องขับไปให้เขาดูดฝุ่นข้างใน เพราะว่ารถเรานานๆจะดูดฝุ่นสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เออค่ะ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน นี่มันคือนี่เครื่องเป่าลม เขาก็จะไล่ลมแบบเนี้ยให้เราก่อนนะคะ เราอ่ะเคยมาล้างแล้วใช่ไหม ก็จำไม่ได้สักทีนึง เพราะปกติก็คือนั่งเฉยๆอะไรเงี้ย เออ เสร็จก็คือเสร็จ เราก็ไม่ได้เป็นคนขับเองด้วย นี่เขาก็จะไล่ลมเห็นปะ น้ำมันก็จะไหล ไหลแบบไหลขึ้นอะไรเงี้ย เออ ตาม ตามลมที่เขาเป่ารถให้เรานะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้เครื่องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมีแบบคนด้วย เพราะว่าดูดฝุ่นอะใช้ ใช้ ใช้แบบเครื่องไม่ได้ใช่ไหม อย่างเมื่อกี้ตอนเราเข้ามาตอนแรกก็คือเขาจะมีการล้างให้เราก่อนรอบนึง ก็คือใช้เป็นคนล้างเหมือนกัน ใช่ จริงๆล้างอัตโนมัติก็จริงแหละ แต่ว่ายังไงก็ต้องใช้คนช่วยด้วย นี่ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เพราะว่าเป่าลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเข้ามานั่งรอในห้องนะคะ เพราะว่าเราต้องดูดฝุ่นข้างใน แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเข้าไปแบบทำความสะอาดในรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยต้องออกมานั่งรอในห้องนะคะ เขามีห้องให้นั่งรอแบบแอร์เย็นนะทุกคน แอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่ม หยอกไม่เกี่ยวค่ะ ไม่รู้เสียงมันจะได้ยินชัดเปล่าวะ มันอู้อู้อ่ะ เออ ก็ระหว่างนี้ก็รอ แต่ว่าสะอาดนะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนที่เขากำลังดูดฝุ่นอยู่แป๊บนึง เนี่ยทุกคนดูดิ คือแบบใช้คนแบบเท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนอะในการทำความสะอาดอะ แล้วก็คือมันเร็วจริงๆนะ ไอ้ตรงที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสติกเกอร์แปะอะ คือแบบพอดีว่ารถเราข้างหน้า ไอ้กันชนมันแบบเผยอไง อันนี้น่าจะเป็นเขาแปะให้เราแหละ เออ น่าจะใช่นะ อันนี้คือบรรยากาศในห้องที่นั่งรอนะคะ เขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะนี้เราก็มาเติมลม นะคะสี่ล้อเงามากคือแบบ เงามาก โอ้โหอันนี้คือ <laughs> รอยที่ไปขูดยังไม่ได้ไปซ่อมนะคะ เนี่ยเงาแบบเงาจริงเงายันกระจก ล้อเลยก็คือเงามากค่ะล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังขับรถกลับบ้านนะจ๊ะจะบอกว่ารถเงามากเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปหลังจากล้างรถเสร็จให้ดูแบบ เออแบบดีๆแบบละเอียดละเอียดกว่านี้ตอนนี้เดี๋ยวอุ้ย ตอนนี้ขับรถกลับบ้านก่อนนะจ๊ะโอเคค่ะ ก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรถติดมากทุกคนค่ะกลับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่า รถล้างเสร็จแล้วมันสวยขนาดไหนเอาแบบละเอียดกว่าเดิมนะคะอ่ะไปดูกันเออน้ำกระเด็นอันนี้คือสะอาดมากเงาปะ ทุกคนดูดิให้ดูล้ออะ เงาจริง อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดูดิทุกคนเงามากอะแบบกระจงกระจกคือแบบใสกริบ ดีไปหมดเลย นี่นะคะโห โคตรสวย อ่ะให้ดูแบบชัดๆคือแบบเงาอะไรก่อน เงามากเขาทำถึงมากนะคะใครที่แบบจะไปล้างก็ลองดู สวยจริง อันนี้คือด้านในนะคะล้างเสร็จแล้วนี่เขาจะมีกระดาษรองให้เบาะก็คือแบบเงาสะอาด เช็ดแบบสะอาดมากทุกคนดูดิ ข้างในก็คือแบบ เนียนกริบเลยดูดิฝุ่นฝนก็คือไม่มีเลย เป็นไงเออเขาทำถึงอยู่นะคะดีดีดีทุกคนเราชอบก็ประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรารอพี่เขากลับมาจากที่ทำงานแล้วเราก็จะไปกินข้าวกัน ขอเดินขึ้นบ้านก่อนนะคะกว่าจะถึงบ้านร้อนมากรถก็ติดมากค่ะ ไปนะคะเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆเนาะไปพักผ่อนก่อนทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินข้าวมื้อเย็นแล้วอาบน้ำแต่งตัวออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามาแวะโกดังญี่ปุ่นมือสองนะคะก็คือเป็นอ่าชื่อชื่อร้านว่าโตเกียวพลาซ่าบายตาต้าคุงนะคะอยู่แบบอ่าพุทธมณฑลสมุทรสาครประมาณนี้แต่ว่าคลิปนี้เราจะลงให้ดูเป็นอีก อี พี หนึ่ง โอเคค่ะตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะเราอยู่ร้านบ้านคุ้งน้ำนะคะ ก็คือรถเนืองแน่นเหมือนกันแต่ว่าข้างในก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวครัวมันจะปิดก่อนโอเคไป ตอนนี้อาหารเราก็มาครบแล้วนะคะ แต่ว่าเรา insert อาหาร เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูทีหลัง ก็คือจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เรามาประมาณแบบเป็นสิบครั้งได้ก็ว่าเลยนะคะ ทุกคนว่าเป็นร้านโปรดมาก แล้วบรรยากาศดี มีดนตรีสด แต่ว่าตอนนี้ขอตัวกินก่อนเพราะว่าหิวมากแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งได้กินข้าวมื้อเย็นตอนสองทุ่มอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะ ของคาวจะไปดูไอติมกันค่ะ ไป เออตู้ไอติม ขอดูหน่อยค่ะว่ากินไอติมรสอะไรบ้าง รสอะไรอะ
วานิลาเอ้ยฮอกไกโด
ไหนและอีกอันหนึ่งอะ
ทุเรียน
ทุเรียนนนท์ปะ
ไม่รู้อะ ทุเรียนเอนเต้
<laughs> อะไรนะ
เอเต้เอเอเต้เหรอ
เอเอเต้อุ้ยเธอกินเบาๆอุ้ย
โอ้โหแข็ง
เอาไหมอืมอืมอร่อยมาก
กินไปนิดเดียว
<laughs> นี่ค่ะเป็นไอติมวานิลา วานิลานี่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นี่ช้อน อืมอร่อยมาก อร่อยมาก นี่ ไปลองกินกัน อี พี นี้เราจะลงเป็น vlog เดี๋ยวจะมาให้ดู อี พี หน้าว่าในแบบโตเกียวพลาซ่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เออ ของเขาเยอะมากทุกคนดูดิ นี่ยังแบบยังไม่ได้เดินนะ แค่มาแวะคาเฟ่ก่อน เออ